สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการรู้แล้วต้องแชร์ แชร์เรื่องอะไรไปดูกันเลยครับ ทุกคนคงทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าความสวยความงามและการมีผิวพรรณที่ดี เป็นสิ่งที่ใครหลายคนปรารถนา และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาคำตอบกันครับว่าอะไรที่ทำให้ผิวพรรณของเราสวยได้ดั่งใจปรารถนาครับ หลายท่านคงแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมทุเรียนถึงทำให้ผิวสวยได้ เพราะเท่าที่ได้ยินมาทานทุเรียนแล้วทำให้อ้วน แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากเรารับประทานทุเรียนในปริมาณที่พอดีและพอเหมาะ ทุเรียนก็ไม่ทำให้อ้วนนะครับ แถมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยทีเดียว โดยเริ่มจากเนื้อของมันที่มีฤทธิ์ขับพยาธิ ส่วนเปลือกและหนามหากนำมาแช่ในน้ำปูนใส สามารถนำมาล้างแผลผุพองได้ นอกจากนี้หากนำมาเผาก็ยังช่วยไล่ยุงไล่แมลงได้อีกด้วยครับ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สาวๆต้องร้องว้าวเลยนั่นก็คือ ประโยชน์ที่ทำให้ผิวพรรณสวยนั่นเองครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าการรับประทานทุเรียนนั้นจะทำให้ผิวสวยได้ยังไงบ้างครับ ประการที่ 1 ช่วยลดเลือนริ้วรอย แม้ว่าทุเรียนจะมีกลิ่นแรงไปสักนิด แต่ก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้นะครับ เพราะว่าวิตามินและสารฟลาโวนอยด์ในทุเรียน จะสามารถช่วยให้ผิวแลดูยกกระชับขึ้นได้ โดยข้อมูลงานวิจัยบอกว่า สามารถทำให้ผิวแลดูเต่งตึงขึ้นได้ และยังลดสารที่ทำให้ผิวรอบดวงตาเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะครับ ประการที่ 2 ลดรอยคล้ำใต้ดวงตา วิตามินต่างๆ ที่อยู่ในทุเรียนยังช่วยลดรอยคล้ำใต้ตาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ วิธีที่หลายคนแนะนำนั่นก็คือ ให้นำเอาเนื้อทุเรียนมาพอกรอบๆดวงตาเลย แต่ก็อย่าพอกเยอะนะครับ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากลิ่นค่อนข้างแรง แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ แค่รับประทานอย่างเดียวก็สามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ครับ ประการที่ 3 ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า เซลล์ผิวเก่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผิวเราหมองคล้ำ ไม่เปล่งปลั่ง และยังทำให้รูขุมขนอุดตันได้ด้วยนะครับ ในทุเรียนเต็มไปด้วยวิตามินที่ช่วยให้ผิว สามารถแลดูกระจ่างใสขึ้นได้ และผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ดูหมอง ไม่เปล่งปลั่ง ให้หลุดออกไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ นอกจากวิธีที่จะรับประทานแล้ว ยังสามารถนำมาขัดผิวได้อีกด้วยนะครับ ถ้าใครสามารถทนกลิ่นของทุเรียนได้ ก็ลองนำไปทำดูนะครับ ประการที่ 4 ช่วยป้องกันสิว แทบไม่อยากเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับว่าการรับประทานทุเรียนจะช่วยป้องกันสิวได้ เพราะในทุเรียนอุดมไปด้วยวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระจำนวนมาก ซึ่งช่วยในการให้สิวยุบและแห้งไว รอยสิวจางลงได้ภายในระยะเวลาอันสั้นครับ เห็นไหมล่ะครับว่านอกจากทุเรียนจะเป็นราชาของผลไม้แล้ว ยังเป็นราชาแห่งการปกป้องผิวอีกด้วยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วรีบคว้าทุเรียนมารับประทานกันเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าควรทานในปริมาณที่เหมาะสม ที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าโทษนะครับ และที่สำคัญต้องหมั่นทาครีมบำรุงผิวเป็นประจำและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เพื่อให้สุขภาพผิวดูดีขึ้นแบบคูณ 2 เลยครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ